ตัวพระเอกของเราตัวนี้เนี่ยผมอยากบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในบรรดาทั้ง4ตัวเลย
มาแป๊บเดียวหมดเลย
ใช่ครับอ่ะ
มาเยอะ
มาดู มา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
Jumbo A
เทกระจาดครับ
เทกระจาดนะครับวันนี้เนี่ยผมพามาดูเครื่องมือไร้สายของ INGCO ครับ
ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรานี้เลยนะฮะ
ใช่วันนี้ผมก็ได้แขกรับเชิญเป็นช่างขนุนอีกแล้วนะครับ
อีกแล้วครับผม
เจ้าเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงอย่างที่เห็นเลยวันนี้เนี่ยผมพามาดูเครื่องมือไร้สายของ INGCO ที่ขนาด 20 โวลต์นะครับ
ครับผมเป็นซีรีส์ 20 โวลต์ทั้งหมดเลย
ใช่
ครับ
ซึ่งตัวที่ผมหยิบมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่างบ้านเราเนี่ยใช้กันประจำ
ครับผม
อาทิเช่นก็จะมีพวก
หลักๆก็จะเป็นเครื่องเจียร์ตัวบล็อกไขควง
ไขควง สว่านกระแทกแล้วก็
แล้วก็โรตารี่นะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
ซึ่งที่เราเอามากันในวันนี้เนี่ยก็จะเอามาแค่บางรุ่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเครื่องมือทั้งหมดของเขาเนี่ยใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวใช้ร่วมกันได้หมดเหมือนของแบรนด์เนมอื่นๆเลยครับผม
รวมกันได้หมดเลย โอเคเพื่อไม่เป็นการรอช้าเราไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับเอามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวซ้ายสุดก่อนเลยแล้วก็มาจบที่ตัวโรตารี่ขวาสุดนะครับช่างขนุน
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมอธิบายตัวนี้ให้ก่อนนะครับเปิดมาที่ตัวเครื่องเจียร์ไร้สายนะครับ
นะครับ ครับผม
ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์ 20 โวลต์นะครับผม รุ่น 10022 นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือจะสามารถปรับรอบได้ 2 รอบนะครับ ก็คือรอบเร็วแล้วก็รอบช้า โดยรอบช้าเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 นะครับ แล้วรอบเร็วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 9,000 รอบต่อ 1 นาที
ครับผม
นะครับ อย่างที่บอกว่าพอเป็นมอเตอร์ brushless เนี่ยมันจะทำให้แบตเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ใช้งานได้นานขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ลดการเสียสีลดเรื่องความร้อนออกไป
ถูกต้องมอเตอร์ brushless เลย
ตัวนี้ขนาด 4 นิ้วครับผม แกนของตัวจับใบเจียเนี่ยก็คือเป็นแกนมาตรฐานสามารถใส่ใบเจียใบตัด ใบขัด ตามท้องตลาดทั่วไปได้เลย ราคาไม่แรงครับ ตัวนี้เนี่ย 4 แอมป์2ก้อน แล้วก็แท่นชาร์จของเขาเนี่ยอยู่ที่ 3,830 เท่านั้น
ใช่ครับถือว่าถูกมากนะ
ถ้าเทียบกับแบรนด์เนม 3,800 เนี่ยน่าจะได้ประมาณเครื่องเปล่า
ใช่
แต่อันนี้ได้แบต 2 ก้อน 4 แอมป์แล้วก็แท่นชาร์จเรียบร้อย ต่อมาก็จะเป็นตัวบล็อกไร้สายบล็อกกระแทกนะครับ
บล็อกกระแทก ครับผม
ตัวบล็อกกระแทกเนี่ยรหัสคือ 2001 นะครับ
ใช่
เหมือนเดิมครับ เซตหนึ่งเนี่ยจะให้เป็นแบตเตอรี่มา 2 ก้อน
ใช่
แท่นชาร์จ 1 นะครับ
แต่ว่าเซตนี้เนี่ยจะเป็นแบตแค่
2 แอมป์
2 แอมป์ใช
ตัวนี้จะเป็นแบต
่
2 แอมป์เพราะว่าอย่างตัวเครื่องเจียเนี่ยมันต้องใช้แบตที่แอมป์เยอะเพราะว่ามันกินไฟค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวบล็อกเนี่ยที่ให้มาก็คือเป็น 2 แอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดน้ำหนักนะครับจะพอดีมือ นะครับผมตัวนี้แรงบิดไม่น้อยนะครับ300 นิวตันตัวนี้นะครับก็จะปรับได้2ระดับนะครับก็คือรอบเร็วกับรอบช้าคล้ายๆเครื่องเจียร์นะครับซึ่งรอบเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ 2,100 รอบ ส่วนรอบช้าเนี่ยก็จะลดลงมาเหลือแค่ 1,300 รอบต่อนาทีครับ
ครับ
แน่นอนว่าตัวนี้เป็น
มอเตอร์ brushless
มอเตอร์ brushless เหมือนกันไร้แปรงถ่านนะครับราคาอยู่ที่
ถูกต้องใช่ครับ
3,580 บาทต่อ1เซต
ครับผม
อย่างที่บอกเซตเริ่มต้นของแต่ละตัวเนี่ยตัดสินใจได้ไม่ยากครับ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
เรามาดูที่ตัวถัดไปกันดีกว่าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมขออธิบายบ้างดีกว่าเนาะก็จะเป็นตัวไขควงตัวนี้นะครับไขควงตัวนี้เนี่ยก็จะมีชื่อรหัสว่า 2002 นะครับ CIRLI นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับสเปคของเขาเนี่ยแรงบิดอยู่ที่170 นิวตันเมตรปรับได้2รอบเหมือนกันก็จะมีรอบสูงกับรอบช้านะครับ
จริงๆเขาทำมาละเอียดนะเพราะว่าเครื่องเจียร์ก็ปรับรอบได้บล็อกก็ปรับรอบได้ไขควงก็ปรับได้
ใช่ ใช่แต่อาจจะไม่ละเอียดมากถึงขั้นที่แบบมีหลาย step แบบ1 2 3 4
อืม
แต่ก็ยังมีให้เลือกใช้ว่าสูงต่ำเวลาช่างเลือกใช้ก็ เลือกแค่2แบบอยู่แล้วไม่สูงก็สูงก็ต่ำไปเลยก็ต่ำไปเลย
อืม
ตัวนี้ราคาชุดเซ็ตเนี่ยเท่ากับบล็อกกระแทกเลย
อืม
3,580 บาท
ครับ
เท่ากันเลยนะครับ
แบตก็จะได้เป็น2แอมป์2ก้อนเหมือนกันแล้วก็แท่นชาร์จ1อัน
ถูกต้อง เหมือนกันเป๊ะเลยซึ่งในชุดแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีของแถมแต่ละชุดเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างตัวนี้เนี่ยของบล็อกก็จะมีพวกลูกบล็อกแถม
ครับ อือฮึ มีลูกบล็อกให้ด้วยอีกเหรอ
ใช่มีลูกบล็อกให้อีก3ลูกครับแต่อย่างไขควงเนี่ยก็จะมีพวกดอกไขควงแล้วก็ดอกสว่านให้นิดหน่อย
ครับ ครับผม
เหมาะสมตามการใช้งานนะครับ
ครับ
โอเคทีนี้เรามาถึงตัวสว่านกันนะครับ
ครับ
ตัวสว่านกระแทกตัวนี้เป็นมอเตอร์แปรงถ่านนี่นะครับอย่างที่เห็นเลย
ไม่ใช่ brushless เนาะ
ใช่ไม่ใช่ brushless
ไม่ใช่ brushless
นะครับตัวสว่านกระแทกตัวนี้มีชื่อรหัสว่า CIDLI 2002 นะครับ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยจับดอกได้10มิลนะครับหัวสว่านเป็นเหล็กแล้วก็แรงบิดเนี่ย45 นิวตันเมตรนะครับปรับได้2 speed speed สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,500 รอบต่อนาทีแล้วก็ speed ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 400 รอบต่อนาทีนะครับ
ครับ
โอเค
ตัวนี้ด้ามจับเป็นทรง slim ด้วย
ทรง slim ใช่ครับ
ครับก็จะกระชับมือกับช่างมากขึ้นนะครับ
ถูกต้อง
น้ำหนักโดยรวมเนี่ยจากที่ถือเนี่ยไม่เยอะเลย
ไม่เยอะนะครับ
ใช้งานที่สูงได้สบายๆแต่ระดับครับ
ใช่ซึ่งราคาเขาเนี่ยอยู่แค่ 3,340 บาทเอง
ก็จะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะ 3,000 กว่าบาทอยู่ในเรทนี้
ใกล้เคียงกัน ราคาใช่ซึ่งเขาทำมาราคาใกล้เคียงกันเพราะว่าให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ไม่ยากทีนี้ตัวพระเอกของเราตัวนี้เนี่ยผมอยากบอกว่าเป็นตัวที่ ขายดีที่สุดในบรรดาทั้ง4ตัวเลยตัวนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า CRHLI 1601 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะราคา 2,570 บาทสำหรับชุดเซตแบต1ก้อนแล้วก็แท่นชาร์จ1ชุดนะครับ
2,570 บาทคือพร้อมใช้แล้วเหรอ
พร้อมใช้แล้วแต่ว่ามอเตอร์เนี่ยจะเป็นมอเตอร์แปรงถ่านยังไม่ใช่ตัว brushless นะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนแรงกระแทกเนี่ย 1.5 จูลเลยทีเดียว
อืม
5,100 รอบต่อนาทีความเร็วรอบเนี่ยอยู่ที่ 900 ต่อนาทีนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะปรับได้2โหมดนะครับมีโหมดเจาะกับโหมดเจาะกระแทกนะครับ2ระบบแล้วก็สามารถเจาะเหล็กได้สูงสุดเนี่ยถึง10 มิล เจาะไม้สูงสุด 20 มิล แล้วก็เจาะปูนงานของเขาเนี่ยได้ถึง 16 มิลนะครับเนี่ยโดยรวมวันนี้ที่ผมพามาดูเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือหลักๆใช่
เราเอามาโชว์แค่ตัวหลักๆก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของ INGCO เนี่ยตอนนี้ มีเกือบประมาณ 50 กว่าอย่างและ
ใช่
ที่สามารถใช้แบต 20 โวลต์ก้อนเดียวเนี่ยใช้ร่วมกันได้ 50 กว่าอย่างก็ถือว่าเยอะ
ร่วมกันได้ ถูกต้อง เรามาสรุปเรื่องราคากันอีกทีนะครับว่าแต่ละชุดเนี่ยได้อะไรบ้างราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เครื่องเจียนะครับ เป็นเซตจะได้แบต 4 แอมป์ 2 ก้อน แท่นชาร์จ 1 อัน ตัวเครื่องเจีย 1 อันนะครับ ราคา 3,830 บาททั้งเซตนะครับ
ครับ
ต่อมาเป็นตัวที่บล็อกกระแทกนะครับ เซตเนี่ยจะมาพร้อมแบต 2 แอมป์ 2 ก้อน แล้วก็แท่นชาร์จ ราคาอยู่ที่ 3,580 ครับ
ครับผมส่วนตัวไขควงกระแทกเนี่ยชุดเซตเนี่ยประกอบไปด้วยแบต2ก้อนขนาด 2 แอมป์นะครับก็จะอยู่ที่ 3,580 บาทเท่ากันกับตัวบล็อกกระแทกเลยส่วนสว่านกระแทกตัวนี้เนี่ยชุดเซตเนี่ยประกอบไปด้วยแบต2ก้อนขนาด 2 แอมป์นะครับ 3,340 บาท
ครับผม
นะครับส่วนตัวโรตารี่นะครับชุดเซตเนี่ยก็จะมาพร้อมแบต1ก้อนแล้วก็แท่นชาร์จ1เนี่ยอยู่ที่ 2,570 บาทนะครับโอเค
ทั้งหมดรับประกัน 2 ปีนะครับ
2 ปี
แล้วซื้อที่ร้าน Jumbo A มีประกันร้านเพิ่มอีก 3 ปี รวม 5 ปีเต็มครับ
5 ปีเต็มๆดูแลกันไปยาวๆจนเรียกได้ว่า
นานกว่าเมียครับผม
แน่นอนครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสินค้าของ INGCO เนี่ยรับประกันทั้งหมด 2 ปีนะครับจากศูนย์แล้วก็มีการรับประกันจากร้านเนี่ยเพิ่มอีก 3 ปีนะครับลูกค้าสนใจชุดไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างนะครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยแล้วอยากให้ที่ร้านรีวิวสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ข้างล่างบอกกันได้เลยนะครับและอย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท้ายที่สุดเลยอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Jumbo A ขายเครื่องมือช่างราคาถูก แล้วก็ YouTube Jumbo A Studio ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและก็โปรโมชั่นชุดแบบนี้นะครับหรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทัก LINE แอดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้บนหน้าจอ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณครับ